สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้คือ ภารกิจด่วนและสำคัญมากนั่นคือการ จับเป็ด ขยับเป็ดขยับเป็ดขยับเป็ดนั่นเอง เพราะว่ามุมนี้เราก็ มี มีแผนที่จะ <coughs> นั่นแหละปรับปรุงตรงเนินเป็ดของเรานั่นเองนี่ ตรงนี้ก็ พ่อแม็ก พ่อแม็กแล้วก็พ่อ ทีมงานมืออาชีพสำหรับการ จับเป็ด นั่นแหละ โอ้ อันนั้นอันมันเหมือนกุ้ยช่ายขาวเลยเนาะ นี่ มาแล้วมาแล้ว ถนัดที่สุดคือการลักเป็ด
ลาบไหล
<laughs> เออได้ลาบหลายอยู่เด้เป็ดข้างบ้าน นี่มาแล้วเรามาลุ้นกันว่า เป็ดสามตัวนี้ที่มา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจะไปอยู่มุมไหนของ ร้านอีเป็ดของเรา อันนี้คือตำแหน่งแรกที่กำลังจะวางลงนั่นแหละสุดท้ายก็แตกโป๊ะ แมน <laughs> นี่อันนี้คือเตรียมตัวตั้งไว้ซื่อๆเด้อบ่บอกว่าจะเอาไปลงใส นี่ นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเป็ดสามตัว จะไปอยู่มุมไหนตอนนี้เราก็ปรับภูมิทัศน์ ตรงคลองไส้เป็ดของเรานั่นเองนี่ ตรงนี้ก็จะจัดการให้มันดูดี ค่อยๆปรับปรุงพัฒนาให้เกิดความ สวยงาม นี่ในซุ้มต่างๆต้นไม้ต่างๆเราก็เตรียมตัวที่จะ พัฒนาปรับปรุงแล้วก็เติมแต่ง ให้มันสวยงาม ตามความเหมาะสมนั่นเองเด้อนี่เป็ดตัวที่สอง มาเตรียมตัวแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะไปมุมไหน นี่แต่อันนี้ก็มี มีอาการถอนหายใจเกิดขึ้นแล้วบาดเนี่ย <laughs> นี่ นี่ไงตัวนี้ตัวสำคัญเลยนี่ตัวเป้งเลยสองก้นเนี่ยถอนหายใจแล้ว นี่ นั่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วบาดเนี่ย เออพิจารณาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาว่าเอาจังไดดีเนาะนั่นพ่อแม่กับเพื่อนดอกทางบุญแล้ว <laughs> เตรียมตัวนั่น นี่ ส่วนด้านนี้ก็นี่เห็นไหม ก็จะเป็นต้น ต้นไม้ที่เราแยกออกมาจาก ซุ้ม แรกของเรานั่นเองเด้อ นี่ เราก็เตรียมตัวที่จะมาลงตรงลานตรงนี้นี่ อันนี้คือมือปลูกต้นไม้ของเรานั่นเอง นี่ นี่มือปลูกแล้วก็ เป็นมือขุด ระดับเทพเลยนี่เห็นไหม ขุดขุดขุดแล้วก็ปลูกปลูกปลูกแล้วก็ขุดวันนี้ก็ภารกิจน่าจะปลูกต้นไม้ทั้งวันแหละวันนี้นี่เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกัน อันนี้สั่งตรงมาจากโคราช โดยภารกิจปลูกต้นไม้ที่ร้านอีเป็ดนั่นเองเด้อนี่กำลังขุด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 เสียมก็ทรมานทรมาน นี่ โอเค นี่ อันนี้เราเราต้องให้มือขุดช่วยมาพ่อ นี่ต่อไปเป็นขั้นตอนกลิ้งเป็ดลงน้ำ นั่นเริ่มแล้วครับนี่ขั้นตอนแรก นี่
ค่อยค่อยตะแคงเสียวค่อยค่อยยักใส่
นี่เห็นไหม แสดงว่าไทยอุดรมีน้ำใจมากยืนว่าแวะแวะซื่อๆรุ่นนี่เห็นไหมเนี่ยนี่พ่อแม็กก็โอ้เห็นไหม คนทำงานก็จะแข็งแรงนี่เห็นไหมนี่ ทำงานทั้งวันก็จะแข็งแรงอยู่กับธรรมชาติก็จะร่างกายแข็งแรงแบบประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นภาพกีฬามันๆโดยการกลิ้งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานะค่อย
มาแล้วมาแล้วนี่เห็นไหมตรงนี้ก็ เป็นลาน เป็ด เราจะทำการปรับปรุงภูมิทัศน์เด้อนี่ แต่เราก็ไม่บอกว่าเป็ดสามตัวนี้จะไปอยู่ตรงไหนให้พี่ๆทุกท่านคอยติดตามดูว่า สามตัวนี้ จะไปอยู่มุมไหนของลานอีเป็ดนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมี การปรับปรุงภูมิทัศน์นี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำเซาะน้ำอะไรเราก็จะปรับปรุงเปลี่ยน มุมนั่นเอง จัดให้มันลงตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองเด้อ โอเคโทรศัพท์ค่อยร้อนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย